ขอโทษนะคะนี่มันหนังสือไม่ใช่ iPad นะคะ
เออจริงด้วยค่ะ <laughs> ขอโทษค่ะว่าแล้วเสียงว่าทำไมมันฝืดๆว่าจะเอาน้ำมันเครื่องมาหยอดอยู่เหมือนกัน
ไม่ทราบว่าคุณออมมีอะไรให้ช่วยไหมคะ
โอ้โหมีเยอะเลยล่ะค่ะแต่ว่าอย่างแรกช่วยถือก่อนค่ะ
อ๋อได้ค่ะได้
คือหนักมากเลย
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะพอดีเมื่อคืนเราแบบนั่งคิดนอนคิดตีลังกาคิดทุกอย่างแล้วคือคิดไม่ออกไม่มีข้อมูลเลยค่ะมีข้อมูลอะไรแนะนำไหมคะอยากไปเที่ยวอ่ะ
อืม ได้ค่ะคุณออมอยากจะไปเที่ยวสถานที่ประมาณไหนคะ
คืออยากจะไปเที่ยวที่แบบว่าน้ำทะเลแบบสวยๆใสๆเอาแบบโรแมนติกสุดๆเอาแบบคลาสสิกด้วยแล้วก็แบบเอาให้แบบว่าเป็นระดับโลกไปเลยแล้วกันค่ะ
อืม ก็คือเอาให้มีครบทุกอย่างเลยนะคะ
เอาครบเลยค่ะ
ได้ค่ะดิฉันจะพาคุณออมไปปรึกษาผู้รู้ท่านหนึ่งนะคะรับรองคุณออมได้ครบทุกอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ ว้าวงั้นไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปเลยค่ะ
ขอโทษนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใช่หม่อมหลวงนานิกาวรวรรณไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
ว้าวพอดีเลยหนูกำลังหาพอดีเลยค่ะ
อ่าฮะ ค่ะ
สวัสดีอีกรอบ
สวัสดีค่ะ
หนูขออนุญาตเรียกพี่อ้อยได้ไหมคะ
ค่ะยินดี
พี่อ้อยคะเมื่อกี้เนี่ยหนูเจอเจ้าหน้าที่บางกอกแอร์เวย์สมาค่ะพี่เขาน่ารักมากเลยเขาบอกว่าแนะนำมาให้มาหาพี่อ้อยให้แบบปรึกษาเกี่ยวกับแบบเรื่องที่จะไปเที่ยวหนูมีสถานที่ท่องเที่ยวในฝันค่ะอยากไปที่แบบน้ำใสๆเอาแบบว่าชายหาดสวยๆโรแมนติกโรแมนติกคลาสสิกเอาแบบระดับโลกเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ระดับโลก
เอาแบบนั้นเลย
ระดับโลกมีที่เดียวที่พี่ว่าโรแมนติกที่สุดนะคะโรแมนติกหมู่เกาะ
ที่ไหนคะ ว่า
Maldives
Maldives
คือจริงๆหมู่เกาะมาลดีฟเนี่ย
ค่ะ
อยู่ในแถบของมหาสมุทรอินเดีย
อืมค่ะ
ฉะนั้น น้ำของทะเลเนี่ยนะคะจะไม่เหมือนกับน้ำทะเลในฝั่งของเราไงฮะน้ำทะเลเขาจะเข้ม
ค่ะ เข้มเข้มกว่า
กว่าใช่เข้มแล้วก็สีของน้ำทะเลเขาจะเปลี่ยนเป็นเหมือน shade of blue อะค่ะจริงๆตอนที่พี่บินไปหนแรกเนี่ยไม่ได้คิดอะไรหรอกเพื่อนพี่พาไปก็ตกใจมองลงไปจาก
ค่ะ
เครื่องบินลงมาเป็นเหมือนไข่ดาวอ่ะคือแบบตรงเกาะเป็นสีเขียวแล้วก็มีสีขาวล้อมรอบนะคะแล้วก็เป็นทะเลฟ้าเป็นหาดทรายสีขาวใช่
จากเครื่องบิน ค่ะ อ๋อ เหรอคะ หุยขาวเลยเหรอคะ
ขาวมากๆละเอียดเหมือนไข่ดาวจริงๆถ้ามองจากบนเครื่องบินลงมาใช่สวยงาม
จากข้างบน อยากไปอ่ะ
พอตื่นขึ้นมาตอนเช้าเนี่ยคุณจะตื่นขึ้นมาพร้อมกับ swimming pool
คือเหมือนแบบอยู่เหนือน้ำเลยใช่ไหมเหมือนเคยเห็นในรายการทีวีเหมือนกันบางท่านที่แบบเขาไปมาคือเราสามารถเดินลงไปจากบ้านพักได้เลยหรือว่า
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่ สวยมาก แล้วก็ว่าย
อุ้ยถ้าพูดถึงแล้วพี่อ้อยไปเที่ยวที่นี่ก็น่าจะแบบว่ารู้เส้นทางรู้อะไรหลายอย่างดีเลยมีมุมแบบโปรดปรานไหมคะว่าสมมติว่าถ้าไปมาลดีฟปุ๊บต้องไปนั่งตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆพี่ก็ชอบไปพักโรงแรมที่อยู่บนน้ำอะนะคะเพราะว่าจะไปทั้งทีแล้วแบบไปอยู่บนบกก็ไปสมุยไปที่ไหนก็ได้เพราะทะเลภูเก็ตเลยแล้วก็สวยอยู่แล้ว
อยู่บนน้ำเลย ค่ะ ไปทำไม <laughs> ค่ะ
แต่ในใจพี่เนี่ยคือมุมของพี่ก็คือเวลาตื่นขึ้นมาตอนเช้าแล้วก็มันนั่งอยู่ตรงแบบ terrace ระเบียงแล้วก็มองลงไปคือทะเลสวยงามเนี่ย
ระเบียงใช่ไหมคะ ค่ะ
มันอิ่มเอิบกับความเป็นธรรมชาติจริงๆนั่งจิบกาแฟ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
โอ้ยอยากไปไม่ไหวแล้ว
คือจริงๆอันนี้คือสิ่งที่พี่ชอบนะคะ
ค่ะ
แล้วก็นี่คือมุมตอนเช้าส่วนมุมตอนเย็นพี่ก็ชอบตอนพระอาทิตย์ตกอะค่ะ
อืม
สวยสวยจริงๆเพราะว่าเราจะเห็นเลยว่าคือความที่ทุกอย่างอยู่กลางทะเลใช่ไหมคะฉะนั้นเวลาเรามองออกไปมันเป็นเหมือน
ค่ะ
horizon นะคะมันเป็นแบบมุมแบบทะเลที่มันตัดออกไปใช่ฉันจะเห็น
ค่ะ คือแบบเห็นไปเลย เห็นเส้นขอบฟ้า
ขอบฟ้าถูกใช่อันนี้ก็สวยมาก
ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เดินทางไปไหนคะ
ค่ะ ไปมาลดีฟค่ะ
ค่ะ ขอดูพาสปอร์ตนิดนึงนะคะ
แหมพี่ๆบางกอกแอร์เวย์สน่ารักทุกคนเลยเนาะ
ขอบคุณค่ะ
อยากใส่ชุดแบบนี้บ้างจังเลย
เที่ยวบินวันนี้นะคะ
ค่ะ
จะเป็นเที่ยวบิน 711 เดินทางไปมาลดีฟนะคะ
ค่ะ
ประตูทางออกจะเป็น C2A
ค่ะ
เรียกขึ้นเครื่องตอน 12:45 นาทีนะคะ เดี๋ยวไปผ่าน Immigration ทางด้านนู้นค่ะ เดินตรงไปเลี้ยวขวา หลังจากผ่าน Immigration แล้วเนี่ยแวะไปใช้เราของบางกอกแอร์เวย์ด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ทางบางกอกแอร์เวย์ยินดีต้อนรับค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะบางกอกแอร์เวย์ยินดีต้อนรับ
โอ้โห เป็นไงครับตอนนี้นั่งอยู่บนเครื่อง
ค่ะ
นะ และเดี๋ยว
Take off เรียบร้อย
กำลังไต่ระดับอยู่นะ
ใช่ค่ะ
มองไปวิวข้างนอกก็สวยงาม
และแล้วตอนนี้เราก็มาถึงมาลดีฟแล้วค่ะ
ใช่แล้วครับโอ้โห โดยสายการบินบางกอกแอร์เวย์ครับ
ใช่แล้ว
เรียกว่าบริการทุกระดับประทับใจจริงๆ
ถูกต้องตอนนี้เรายืนอยู่ที่สนามบิน
แล้วก็ ใช่ครับสนามบินอิบราฮิมนาเซอร์ International Airport
อิบราฮิม ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นสนามบินนานาชาติบน
ค่ะ
เกาะมาลดีฟ
เกาะมาลดีฟ
นะครับ ทีนี้มาลดีฟเนี่ยเป็นประเทศเล็กๆในเอเชีย
เล็กที่สุดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เล็กที่สุดเลย
แต่เรียกว่าเป็นไข่มุกแห่งมหาสมุทรอินเดียเลย
โอ้ยแล้วต้องบอกว่าคน
เพราะเป็นเกาะที่รายล้อมไปด้วยทะเลแล้วก็ท้องฟ้าสีคราม
โอ้โห
คือเข้าไปนี่เหมือนกับเข้าไปในสวงสวรรค์บนมหาสมุทรเลย
โอ้ยอาจารย์หนูไม่ไหวแล้วไปกันเลยดีกว่าค่ะอาจารย์
ไป ตอนนี้เราก็ถึงมาลดีฟแล้วครับโอ้โห
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรากำลังจะขึ้นเรือไปที่คลับเมดครับ เพราะเราจะพักกันที่คลับเมด
ได้ค่ะ ถูกต้อง
ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาเย็นของที่มาลดีฟครับ
ค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นเวลาที่ช้ากว่าที่กรุงเทพอยู่ 2 ชั่วโมงด้วยกันทางคนขับเรือบอกว่า
2 ชั่วโมง
ฝนอาจจะตกเพราะนั้นเราจะรีบขึ้นเรือเพื่อจะไปถึงคลับเมด
ถูกต้องค่ะก่อนที่ฝนจะตกนะเดี๋ยวเราจะไม่ได้เห็นบรรยากาศ
นะครับ โอเค รีบไปเลยครับ
ที่นี่สวยมากค่ะ
And welcome to paradise. Welcome to Maldives. Thank you.
Yeah, thank you.
Thank you very much.
โอเคนะ นับนะ1 2 3มา
ไหนเอ่ย ภาพโดนใจวัยรุ่นมากเลย
นะ
น่าสุดยอด
เห็นออมแบบเป็นแบบชัดๆแบบเงาๆหน่อยแล้ว
เหมือนหลอนๆ
เส้นด้านหลังมีเป็นเส้นสาย
เห็นไฟเป็นดวงดวงมีลงมีลายเส้น
เพราะบ่อยครั้งเห็นบางคนเขาไปเล่นกันก็คือว่าเขาถ่ายภาพออกมาปั๊บเอ้คนเนี่ยนะเห็นนะแต่ทำไมไฟด้านหลังเนี่ยเป็นดวงๆเนี่ยปกติเป็นดวงถ้ามันเป็นเส้นๆได้ยังไง
ค่ะ ค่ะ อ่า
นะครับไอ้กล้องตัวนั้นมันเก่งกาจยังไง
ค่ะ
นะจริงๆแล้วส่วนใหญ่เนี่ยกล้องทุกตัวเนี่ย
มันต้องมีเทคนิค
ก็จะทำได้
โอ้ทำได้ทุกตัว
มันไม่ได้บอกว่าเฉพาะกล้องรุ่นนั้นยี่ห้อนั้นเองที่ทำได้
อยู่ที่เราปรับว่างั้นนะคะ
ซึ่งมันไม่ยาก
อาจารย์คะงั้นบอกเทคนิคให้วัยรุ่นหน่อยสิคะ
อย่างวันนี้เนี่ยผมลองใช้กล้องของ Samsung NX1000
ค่ะ
ซึ่งเป็นกล้องเรียกว่า 20 ล้านพิกเซลถอดเลนส์ได้
โอ
นะครับ
้
ทีนี้เพียงแต่ว่ากล้องตัวนั้นนะขอให้มันมีแฟลชนั่นเอง
ค่ะ
มีแฟลชเพื่อว่าเราจะเอาคนเนี่ยโดยการเปิดแฟลชเพื่อตบให้เอาคนเอาไว้เสร็จแล้วเนี่ย
แบบ ตบหน้า
shutter speed เราจะเปิดช้าอีกสักระยะหนึ่งเพื่อที่จะให้เราขยับกล้องและลากเส้นแสงที่อยู่ด้านหลังเนี่ยให้เป็นเส้นแสง
ค่ะ อ่า ค่ะ อ
ตามที่เราต้องการ
ื ม
นะ
ว่าแล้วก็พูดถึงเทคนิคกันดีกว่า
ทีนี้ ที่หลักการนี่คือว่าเราก็ที่ผมจะใช้โหมด S โหมด S โหมด S คือโหมดควบคุม shutter speed
ค่ะ
นะพอเปลี่ยนเป็นโหมด S ปั๊บผมจะหมุนวงแหวนนี้นะครับให้มี shutter speed ที่ช้าเช่นผมจะตั้งไว้ประมาณสัก 1.6 นะถึงประมาณสัก 2 วินาทีเต็มที่นะ
อืมค่ะ
เพื่อให้มีเวลาในการลากเส้นนะเสร็จแล้วรูรับแสงเนี่ยปล่อยให้กล้องจัดการเองมันก็คำนวณแสงจัดการ
อ๋ออัตโนมัติไปเลยปล่อยไป
แล้วเราก็อย่าลืมที่จะเปิด on flash นะครับ
ค่ะ
นี่เปิด on flash เนี่ยเราจะต้องไปดูนิดนึงว่า แฟลชเนี่ยถ้าสมมุติว่าแรงไม่พอเราจะตั้งแสงแฟลชเนี่ยให้แรงขึ้นนะครับโดยการที่เรากดปุ่มเมนูนะครับกดปุ่มเมนูปุ๊บลงไปแล้วก็ไปหา
ค่ะ
เมนูที่คำว่าแฟลชนะแฟลช
แฟลช
พอแฟลชปั๊บกดโอเคเข้าไปนะกดโอเคเข้าไปเนี่ยแฟลชปกติเนี่ยมันจะมี fill in มีแฟลชลบตาแดงนะ
ค่ะ
แฟลชม่านชัตเตอร์ชุดที่ 1 กับ แฟลชม่านชัตเตอร์ชุดที่ 2เราจะใช้แฟลชม่านชัตเตอร์ชุดที่ 1
มันสว่างอะไรยังไงมันช่วยเรื่องอะไรคะอาจารย์
หมายความว่าถ้าเป็นม่านชัตเตอร์ชุดที่ 1หมายว่าแฟลชตบปั๊บทันทีเลยพอชัตเตอร์ทำงานปั๊บแฟลชตบทันทีเลย
อ๋อ
แล้วชัตเตอร์ ทำงานต่อเนื่องอีกระยะหนึ่งจังหวะนั้นเนี่ยพอแฟลชตบปั๊บก็คือเก็บเอาภาพออมเข้ามาแล้วออมก็หลบหายไปเลยแล้ว
ค่ะ อืม
ผมก็จะลากเส้นต่อแต่ถ้าเป็นแฟลชชุดที่ 2นี่หมายความว่า แฟลชมันจะทำงานหลังจากชัตเตอร์ใกล้ๆจะปิดแล้ว
อ๋อ ก็คือเหมือนแบบว่าชัตเตอร์ไปก่อน
นะ มันทำตอนหลัง
แล้วแฟลชค่อยออก
แฟลชมันจะเปิดทีหลังถูกต้องอันนี้แฟลชออกก่อนแล้วชัตเตอร์ค่อยปิดทีหลัง
อ๋อ อ๋อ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 
นะเพราะฉะนั้นเราจะใช้ม่านชัตเตอร์ชุดที่ 1 ทีนี้พอม่านชัตเตอร์ชุดที่
ค่ะ
1เราไปกดคำว่าฟังก์ชันกดฝั่งนี้ นะเราจะสามารถที่จะ adjust ความแรงของแฟลชได้
อ๋อสามารถอยากจะให้มันสว่างสว่างก็ได้
อย่างอันนี้เนี่ย ผมก็เปิดแฟลชให้เป็นบวกนิดนึง
ค่ะ
นะครับบวกขึ้นมา1 stop
อื
นะเพื่อให้แสงแฟลชแรงขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะโดยเฉพาะเวลาที่เราถ่ายว่าออมอยู่ในที่ค่อนข้างมืด
ม ค่ะ มันมืด
แต่ถ้าอยู่สว่างก็พอว่าไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยแค่นี้เองง่ายๆ
โอเคค่ะ แค่นี้เอง
ใช่ครับ
ก็สามารถถ่ายภาพที่แบบมีเส้นๆอะไรอย่างนี้ได้
ได้
ว้าวไงก็ต้องแบบว่าถ่ายภาพแบบนี้ก็ต้องแชร์ลง Facebook ด้วยเพราะว่ามันเท่มากค่ะอาจารย์
ถูกต้องก็ไม่ยากเพราะว่ากล้อง
แน่
NX1000 เนี่ยมีระบบ Wi-Fi สามารถแชร์ลง
แชร์ได้ด้วยเหรอ
ใช่พวก iPhone
ไฮโซ อะ
พวก Galaxy ได้เลย
หุยอาจารย์รูปสวยๆเยอะอ่ะอยาก
โอ้โห นะเห็นไหม ได้แปลกๆนะไฟแสงไฟแปลกๆที่มันดูว่ามันเหมือนกับมีจินตนาการ
อาจารย์
นะฮะ
แชร์เลยค่ะอยาก
แชร์ใช่ไหมอ๋อได้มีเอามือถือมาป่ะ
อุปกรณ์ถึงพร้อมแล้วปึ๊บเรียบร้อย กลับด้าน
iPhone ใช่ไหม
ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมกดนี่ปุ่มแชร์อย่างนี้มาง่ายๆ Smart Link กดไปกด
ปึ๊บ
ปั๊บ ทีนี้เขาบอกว่าจะเอา all image หรือ select image แล้วก็ select image ใช่ไหมเราเลือกรูปได้กดเลือกรูปปั๊บสมมติว่าเราเลือกรูปรูปนี้ก็โอเค
ค่ะ
รูปนี้โอเคแล้วเราก็ไปที่แชร์
เลือกได้ทีละหลายๆรูป
ไปที่แชร์ก็กดปุ่มแชร์
อ่ะ
พอแชร์ปั๊บเลื่อนเคลื่อนปั๊บตรงนี้เราก็มาที่ setting ก่อนนะพอดี Wi-Fi เราต้องให้มันรู้จักแล้วนี้ Wi-Fi มันเป็นของโรงแรมเราก็กด Wi-Fi ปั๊บ ตอนนี้มันก็จะหาเดี๋ยวมันจะเจอ NX 1000คลิก NX 1000เลย
ปึ๊บ นี่ไง NX พันปึ๊บ
ปั๊บแล้วรอมันหมุนนิดหนึ่ง
อ่ะเรียบร้อยค่ะ
ลิงก์กันละ ลิงก์กันแล้วปั๊บก็ไปที่แอปพลิเคชันนะเห็นเราโหลดเราลงแอปพลิเคชันของ Samsung ไว้แล้วใช่ไหม
อืมค่ะ
เนี่ย Mobile Link กด Mobile Link
ปึ๊บ
นะ accept yes
ค่ะ
yes ปั๊บนะเห็นไหมเชื่อมเสร็จแล้ว
เชื่อมแล้ว มาแล้วเหรอคะ
ก็โอเคเห็นไหมมันจะมี2รูปก็ติ๊กรูปติ๊กรูปปั๊บแล้วก็ติ๊ก save นะมันจะวิ่งละ
ยังไวอะค่ะ
save เข้ามา
ง่ายๆแค่นี้เอง
ใช่วิ่ง save เข้ามา
เดี๋ยวหนูก็จะแชร์ลง Facebook บ้าง
อันนี้ก็ save ตามแบบไฟล์จริงอะอย่างไฟล์นี้มัน20 ล้านก็วิ่งอยู่20 ล้านวิ่งบื้อบื้อบื้อ
อ๋อเท่าไหนเท่านั้นเลยเหรอคะ
นะทีนี้เราก็ออกป๊บเราไปดูใน
ออก
photo อ่ะเป็นรูปภาพในรูปภาพเป็นรูปนี้
ค่ะ นี่ปึ๊บ
ข้างล่างเห็นไหม
ค่ะ
เนี่ยสองรูปหมุนนะมีทั้งสองรูปไปอยู่นู่นละ
งั้นเดี๋ยวเอาก็จะแชร์ลง Facebook บ้าง
เห็นไหม แป๊บเดียวเอง แป๊บเดียวก็ได้ทีนี้
ง่ายๆแค่นี้เอง
จากตรงนี้เราก็จะไป
ไปไหนก็ได้
ไลน์ไป Facebook
ได้หมดเลย
ไป Instagram ไปนู่นนี่นั่นได้หมดละ
เลิศมากค่ะอาจารย์คะ
ในยามที่ผมได้มาเที่ยวท้องทะเลเช่นนี้ ได้ปล่อยวางความนึกคิดต่างๆชั่วคราว และเปิดใจสัมผัสธรรมชาติอันเงียบสงบ มนต์ขลังของธรรมชาติ ความงามของท้องทะเลสีฟ้าสดใส และหมู่ปลาที่เป็นมิตร แค่ได้นอนเล่นริมทะเลบนเกาะแห่งนี้ ก็ทำให้รู้สึกว่าการมาเที่ยวครั้งนี้ เป็นการชาร์จพลังให้กับชีวิตอย่างแท้จริง เช่นเดียวกับการถ่ายภาพ ทุกๆ ครั้งที่ผมได้บันทึกภาพความประทับใจ แม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่ก็สร้างความสุขให้กับใจได้เสมอ ขอทุกท่านถ่ายภาพอย่างมีความสุขครับ